สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาแต่ง เนี่ยนะครับผม แต่ง พลาสติกนะครับผมทรงปิดตานะครับผมนี่เลยนี่ มาเริ่มเลยครับผม ใช้ตะไบแต่งนะครับผม พอแต่งเสร็จเนาะ เราก็จะไปขัดนะครับผม ให้มันสวยงาม มันก็จะเนียนใสนะครับผม ตอนนี้แต่งไปก่อน เก็บรายละเอียดของ หยักนะครับผมมันจะมีหยักนะครับผมผ้าปิดตาเห็นไหม จะมีหยักนะครับผม เก็บหยัก ให้สวยนะครับผมเวลาไปขัดมันจะได้เนียนนะครับผมจะได้ไม่มีรอยต่อ เราดูก่อนนะครับผมว่า เราเก็บละเอียดหมดยังครับผม เราต้องแต่งหูบัวให้เป็นหูบัวนะครับผม พอเสร็จแล้วเนาะเราก็ลงตะไบ อ่าลงกระดาษทรายนะครับผม กระดาษทราย เก็บความหยาบของตะไบ แล้วก็รอยเลื่อยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่นะครับผม เป็นงานเลี่ยม นี่ครับผมให้ดูด้านข้างนะครับผม ก็จะใสๆ แบบนี้เลยนะครับผมนี่ เป็นผ้าผง ปิดตานะครับผมนี่ เป็นผ้าผงปิดตาแต่เรายังไม่ได้ใส่ห่วงให้นะครับผมเป็นงานเลี่ยมพลาสติกนะครับผม ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมบ่าวคำเกิ่งถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามครับผมสวัสดีครับ